สวัสดีค่ะพี่น้อง
แน่ อีแม่ตดใช่ซัก
นางพร เขากำลังดราม่านางอยู่ช่วงนี้
ป้าบ่ลูกเจ้ากินว่าได้อันนี้
เขากำลังดราม่านางในการเลี้ยงลูก
ผู้ยาจะทั่วเบิดเลย
เบิ่งเด้อ
จะกินได้อันนี้บ่ลูก
เบิ่งคลิปเบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยสิเว้า เขาดราม่านางอยู่2 วัน 2 วันเนี่ย เต็มฟีดเลยพี่น้อง มดเป็นคนหนึ่งติดตามนางพรมาโดนแล้วเนาะ ก็รู้ว่านางมีกำพืชมาจั่งใด แล้วก็ประวัตินางดังมาจั่งใด แล้วก็หากินจั่งใด ก็รู้พอสมควรว่านางหากินในรูปแบบของนางจั่งใดอะ เข้าเรื่องกันก่อนเนาะ ช่วงนี้กำลังมีดราม่าด่านางพรเนาะ <laughs> ด่าสาวพร ข้อยเป็นคนหนึ่งนะ ที่เห็น ที่กายเล่นติ๊กต็อก แล้วกายไปเจอนาง เจอนางตลอดอะ ข้อยก็หยุดเบิ่งนางเด้ ข้อยก็หยุดเบิ่งนาง หยุดเบิ่ง คนด่านางเต็มในไลฟ์ มีบ่กี่คนดอกที่ให้กำลังใจนาง แล้วก็บอกสู้ๆ เด้อสาวพร ที่เหลือด่านาง ที่เหลือด่านาง มึงก็พาลูกไปนอน คันมึงอยากนอนนู่นนี่นั่น ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่มดกำลังเบิ่งไลฟ์นั่นอยู่ ที่มดกำลังเบิ่งไลฟ์สาวพรอยู่ บ่ได้อยากออกมาดราม่า หรือว่าอยากออกมาอิหยังนำเด้อ แต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งอยากให้เห็นเด้อ อันคนที่ด่าเพิ่นนั่น อีกมุมมองหนึ่งที่อยากให้มองไปอีกมุมมองหนึ่ง มองกลับกันนะ มองกลับกัน อยากให้มองอีกด้านหนึ่งว่าเป็นหยังนางคือต้องเฮ็ดจั่งซี้ มดก็เบิ่งไลฟ์นางอยู่ เบิ่ง นางนอนเบิ่งเนี่ย นอนเบิ่งโทรศัพท์ นอนเบิ่งสักพักหนึ่งเลยแหละ ดูคอมเมนต์นำว่านางสิอ่านจั่งใด นางก็บ่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ดอก นางก็สับประโงก สับประโงกเลี้ยงลูกไป สับประโงกเลี้ยงลูกไป อีน้องใบข้าวมันก็นอนหลับอยู่ในตักแม่มันนั่นล่ะ นางก็ โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณกุหลาบค่ะ อันคนส่งกุหลาบก็ส่ง ส่ง ส่ง อันคนบอกว่า ให้มันไปนอน สูอย่าส่ง สูอย่าส่ง มันก็มี <laughs> คนอยากให้ไปนอน เฮาเข้าใจนะคะ อันนี้ก็นั่งเบิ่งหัวเราะไป ก็เหลือโตน เหลือโตนเด็กน้อยบ่ ก็เหลือโตน แต่ว่าไอ้น้องใบข้าวมันก็หลับอยู่คาตักแม่มันน่ะเนาะ เด็กน้อยวัยแรกเกิดมันก็สิหลับ มันก็บ่ค่อยรู้เรื่องหยังดอก แม่มันอุ้มก็นอนโยกไปโยกไปจั่งซั้นล่ะ คำเว้าคำจากับคนลาวเนาะสูเนาะ คนลาวมันก็สิเอาคำใดมาเว้าเป็นประดิษฐ์ประดอยสวยงาม แล้วเขาก็เป็นจั่งซั้นก็รู้อยู่ นางก็บ่ได้เต็มร้อย นางก็บ่ได้เต็มร้อยเนาะ เว้าเบิ่งแล้วถึงพฤติกรรม ถึง ในอิหยังของนางนี่แหละ นางก็บ่ได้เต็มร้อย ต้องเบิ่งดีๆ สังเกตดีๆ แต่นางมีความพิเศษก็คือ นางมีพรสวรรค์ให้คนมาติดตามนางได้เยอะ แล้วนางก็มี FC นางก็มีพรสวรรค์ในด้านหนึ่ง อาจจะเป็นพรสวรรค์ด้านใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ก็นางก็ได้มี FC ของนางไป นั่นละ เว้าถึงการเลี้ยงลูกของนางเนาะ มดบ่ขอติหรือตำหนิผู้ใดเด้อ เพราะว่ามดก็บ่ได้เลี้ยงลูกดี 100 เปอร์เซ็นต์ บางทีก็เลี้ยงดึกเลี้ยงดื่นแหน่ เพราะว่างานเฮาบางทีเฮาก็ต้องเฮ็ดดึกเฮ็ดดื่น ลูกก็ได้อดหลับอดนอนแหน่ตามเฮาจั่งซี้ ในบางมื้อบางเว็นก็บ่ได้บ่อย ก็บ่ได้บ่อย เพราะเฮาก็รู้ว่าลูกต้องเข้านอนยามใด ตื่นนอนสายได้ยามใด อันนี้เฮาก็รู้อยู่ แต่ด้วยความจำเป็นในบางกรณี เฮาก็จำเป็นต้องเลี้ยงลูกในตามสถานการณ์ของเฮา และกรณีสาวพรนี่ มดสังเกตมาโดนละ นางหากินทางโลกโซเชียล นางหากินทางออนไลน์ นางหากินทางติ๊กต็อก นางสิไลฟ์ติ๊กต็อกตลอด คันผู้ใดติดตามนางเด้อ บ่ได้เพิ่งติดตาม นางสิไลฟ์ติ๊กต็อกตลอด เพื่ออิหยังนั่นบ่ คำถามมึงเฮ็ดเพื่ออิหยังนั่นน่ะ เดี๋ยวสิตอบให้นะ เป็น FC คนหนึ่ง แต่ก็บ่ได้หลงใหลจนแบบว่าเข้าข้างนาง แต่ก็อยากให้เปิดโลกมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า เป็นหยังนางถึงมานั่งเลี้ยงลูกไลฟ์จั่งซั้น ในความคิดของข่อยเด้อ ในความคิดของข่อย นางก็อยากได้อันสติกกงสติกเกอร์จากไลฟ์นั่นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามื้อนี้โลกมันออนไลน์ได้ โลกมันเปิดโลกกว้าง ให้หาเงินได้บนโลกติ๊กต็อก แฮ่งคุณได้สติกเกอร์หลายปานใด คุณก็ได้เงินไปประทังชีพ ไปเลี้ยงครอบครัว ไปซื้อนอกซื้อนมให้ลูกนาง นางก็สิคิดประมาณนั้นล่ะ เพราะนางก็หากินทางนี้มาตลอด ในความที่เฮาเห็นนางมาตลอดบนไลฟ์เนาะ ตอนนางบ่ท้อง ตอนนางบ่หยังก็เฟซบุ๊กแหน่ ไลฟ์ติ๊กต็อกแหน่ อิหยังทางโลกโซเชียลของนางกับผัวนาง นางก็หาเงินทางนี้ นางก็มีชีวิตที่ดีขึ้นทางนี้ มดก็เลยมีมุมมองที่จะคิดว่า เป็นหยังนางถึงมานั่งไลฟ์ลูกเลี้ยงติ๊กต็อก ไลฟ์ไปเลี้ยงไป มดก็มีความคิดว่า โอ้ สงสัยนางก็คือสิหาเงินล่ะเนาะ เพราะว่านางก็ออกไปนอกบ้านเฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ได้ ก็สิเลี้ยงลูก หาเงินไปนำ เพื่อมีคนใจดี เอฟซอก FC ใจดีมาให้สติกเกอร์นาง ก็ตอบแทน ได้เอาไปแลกเป็นเงิน ซื้อข้าวซื้อน้ำ ประทังชีพ ประทังครอบครัวนางไปจั่งซี้นะ ในความคิดเฮาเด้ เฮาบ่ได้ แต่ใจหนึ่งเฮาก็ อู้ สาวพร มึงไปนอนเถาะ มึงอย่ามานั่ง กลางวันมึงค่อยมาขึ้นก็ได้ ไลฟ์นั่น เฮาก็เข้าใจ อีกใจหนึ่ง โอ๊ย ก็ซ่างเขาเถาะ ลูกเขา ชีวิตเขา เขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างก็ได้ บ่ขอตำหนิดีกว่า ก็เลยบ่เคยไปพิมพ์ด่านาง บ่เคยไปพิมพ์ด่าอิหยังนางหรืออิหยังนาง เบิ่งแต่เป็นคนที่คิดสองแง่สองง่าม สองมุม คิดทั้งบวกทั้งลบ ว่าเป็นหยังนางคือเฮ็ดจั่งซี้ ก็ถามเจ้าของอยู่ว่า เอ้า เป็นหยังนางคือเฮ็ดจั่งซี้ พอกลับมาถามตัวเอง บางวันกูก็เลี้ยงลูกนอนสายนี่ บางวันกูก็บ่ได้เลี้ยงลูกนอนเต็มอิ่มนี่ งอแงแหน่ อิหยังแหน่ เพราะว่าอิหยัง ในความจำเป็นบางอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันมีบางอย่างที่ต้องทำ มันมีบางอย่างที่ต้องหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวให้มีความ ได้มีกินมีใช้ต่อไปจั่งซี้แหม เฮาก็เลยบ่ไปด่านาง บ่ได้ไปสนใจ อย่างหนึ่งเฮาก็ต้องแบบว่าเคารพในคนคนนั้นนำว่า เอ๊ะ มันเฮ็ดผิดอิหยัง เฮาจึงต้องไปด่าเขา แม่นบ่ล่ะ ชีวิตมัน ชีวิตลูกมัน สิเหลืออดปานใด ขี้ซังปานใด ก็กัดแข้วไว้ บ่แม่นลูกกู ก็เบิ่งผ่านๆ ไป บ่มักก็ผ่านไป แค่นั้นเอง ในมุมมองของเฮาเด้อ บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อจ้า อันนี้มุมมองของมด มดก็ไปเห็นสาวพรตลอด บ่ได้ว่าบ่เห็น เพราะมดก็เล่นติ๊กต็อกตลอด บางครั้งก็ส่งสติกเกอร์ให้นางแหน่ เป็นกำลังใจให้นางได้มีเงินซื้อนอกซื้อนมให้ลูกไป เพราะว่าเฮาก็เคยลำบากมาเนาะ เฮาเคยลำบากมา เลี้ยงลูกปากกัดตีนถีบมา ดึกดอกดึกดื่นปานใดก็ต้องพาลูกออกไปขายของจั่งซี้ เฮาก็เคยเฮ็ด บ่แม่นว่าบ่เคยเฮ็ด ในความจำเป็น บางครอบครัวเนี่ย ตอนนี้เฮามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว เขายังมีชีวิตที่บ่ดีขึ้นกว่าเฮา หรือว่าอาจสิดีในระดับหนึ่ง หรือว่าบ่ได้ดีกว่าเฮาจั่งซี้ ก็แล้วแต่ แต่เฮาเคยผ่านการลำบากมา เคยผ่านการเลี้ยงลูกผู้เดียวมา เคยผ่านการหอบลูกกระเตะกระเตงไปหากินจั่งซี้ เข้าใจบ่ เฮาก็เลยบ่ว่าเขา เพราะว่าหยัง เพราะว่าชีวิตเมืองไทยบางคนต้องหอบลูกกระเตงกระเตง ดึกดื่นค่ำคืนก็ยังต้องออกไปขายของในบางที่ บางที่ อ้าว ไปหากิน ย่างหมูย่างไก่ ตำบักหุ่ง ยำเยิม ในสถานที่ท่องเที่ยว ดึกๆ ดื่นๆ บ่มีคนเบิ่งลูกในความจำเป็น บางแม่บางพ่อก็ต้องหอบลูกไปนำจั่งซี้ นอนใต้ล่าง นอนใต้ล่างรถขอกรถเข็น ใต้รถสาโลกซาเล้ง ข้อยไปเห็นมาเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยกลับไปเมืองไทยนั่น ข้อยก็เลยบ่ได้ว่าผู้ใดดอก เพราะว่าชีวิตบางชีวิตมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องเฮ็ด ที่ต้องพาลูกออกหากิน ข้างนอกบ้าน หรือในบ้าน ซุมื้อนี้โลกออนไลน์มันเปิดกว้าง มันหากินในบ้านได้ สาวพรมันก็เลย ฉันก็เลยคิดว่า สาวพรมันหากิน ฉันก็เลยบ่ได้ว่าอิหยังนาง เพราะว่านางก็คือสิมีความจำเป็นในการหาเงินหาทองนาง ประทังชีวิตนางกับลูกนาง ครอบครัวนางให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นล่ะค่ะ นี่คือเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากไปด่านาง ว่าทำไมมึงเอาลูกออกมาทรมาน ไม่หลับไม่นอน เด็กน้อยช่วงวัยนี้มันกะติดมือแล้ว ติดมือแล้ว เบิ่งแล้วว่าลูกนางกะติดมือแล้วล่ะ เพราะว่านางอุ้ม อุ้ม อุ้มอยู่ตลอด จั่งซี้ แต่ถามว่าน้องใบข้าวมันได้นอนบ่ มันก็สิได้นอนนั่นล่ะ เพราะเด็กน้อยช่วงนี้วัยนี้กินนอนค่ะ กินนอนตื่น กินนอนตื่น เยี่ยวขี้ กินนอนตื่นเยี่ยวขี้ บ่ได้มีหยังมากมาย แต่อนาคตสิใหญ่ไปกว่านี้กะนั่นล่ะ กะอยากให้สาวพรคิดไปหลายๆ กว่านี้ว่า อาจสิว่าเอาลูกเข้านอนก่อน แล้วสาวพรก็ไปไลฟ์ข้างนอกจั่งซี้ ไปไลฟ์ข้างนอกหาเงินไป แม่นบ่ล่ะ หรือว่าอาจสิมีห้องอีกห้องหนึ่งไลฟ์สด เพื่อที่จะได้หาเงิน แล้วก็เอาลูกเข้านอนก่อนจั่งซี้ ประมาณนั้น บางทีก็ต้องเอาลูกไปนอนกับพ่อมันก่อน ลูกตอกลูกตื่น โอ๊ย ก็เอฟซีเดี๋ยวมาเด้อ ลูกข่อยตื่นไปเปลี่ยนแพมพอกแพมเพิร์ส คันใหญ่ไปกว่านี้เนาะ เว้าถึงใหญ่ไปกว่านี้ ตอนนี้น้องใบข้าวมันยังน้อย กะกินนอน กินขี้กินนอน แม่มันก็สิอุ้มโยกเยกโยกเยกกะล่ะ อาจจะเป็นคอนเทนต์เขาในการมาหาเงิน ในการแบบว่า ในการให้คนส่งสติกเกอร์ให้ก็ได้แบบเนี้ย ไผบ่อยากส่ง ไผบ่มักก็บ่ต้องไปส่งให้นาง แค่นั้นล่ะ กะในรูปแบบของนางเนาะ ในมุมมองของมดที่มดเบิ่งนะคะ ก็เลยบ่ได้อยากว่านาง เพราะมันเป็นดราม่ากัน บางทีเฮาบ่เข้าใจเขาว่าเขามีความจำเป็นอะไรจั่งซี้แหม เฮาก็บ่ว่าผู้ใด การเลี้ยงลูกเฮาก็บ่ได้เพอร์เฟกต์เนาะ เฮาก็บ่เคยลืมกำพืดว่าเฮาเลี้ยงลูกตามพื้นตามดินตามหนองตามอิหยังมา ตามไฮ่ตามนา แล้วแต่ละว่าผู้ใดสิเลี้ยงดีบ่ดี มดก็มีลูกเคิ่งนะคะ ทั้งลูกไทยลูกเคิ่ง ลูกไทยก็มี ลูกเคิ่งก็มี แต่มาอยู่เมืองนอกไม่เคยลืม ไม่เคยลืมที่จะสอนลูกให้ลูกมีความเป็นไทย 50-50 ได้บ่ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่ามดสิย้ำเสมอว่าแม่เป็นคนไทย จะให้ใช้ชีวิตแบบฝรั่ง หรือเธอสิเป็นฝรั่งจ๋าบ่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเธอต้องรับวัฒนธรรมแม่ไปนำ เธอต้องรับวัฒนธรรมแม่ไปด้วย เพราะอนาคตแม่ไม่รู้ว่าแม่จะ จ้ะ ต่อ เพราะอนาคตข่อยบ่รู้ว่าข่อยสิต้องได้อยู่นอร์เวย์ตลอดชีวิต หรือข่อยสิอาจจะต้อง 50-50 อยู่ไทย ข่อยก็เลยสอนลูกให้ได้วัฒนธรรมไทยไปนำ เพื่อไม่ลืมวัฒนธรรมไทย และให้ลูกได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทย เพราะข่อยเป็นคนไทย ยังไงข่อยก็ต้องกลับไปเมืองไทยอยู่แล้ว ข่อยก็เลยสอนลูกตลอด บางอย่างด่าก็ต้องด่า บางอย่างตีก็ต้องตี เพื่อให้เขาได้รู้ว่าเขาก็คือมีแม่คนไทย แม่คนไทยนี่บ่เคยลืมกำเนิด บ่เคยลืมชาติเกิด บ่เคยลืมถิ่นฐานบ้านเกิด ว่าเคยสอนลูกสอนเต้ามาจั่งซี้ เฮาเคยลำบากมาแต่น้อย เฮาเคยลำบากมาแต่น้อย มื้อนี้เฮาสบายขึ้น เฮามีชีวิตที่ดีขึ้น มาอยู่ต่างเมืองต่างแดน ได้รับวัฒนธรรมทางยุโรป มันก็เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่เฮาบ่เคยพ้อและเฮาต้องมาเรียนรู้ เหมือนกันค่ะ มดมีลูก มดก็ต้องสอนลูกวัฒนธรรมไทย 50-50 เพื่ออนาคตของลูกกลับไป มีตา มียาย มีปู่ มีญาติพี่น้องคนไทย เฮาต้องให้เขาได้รับรู้วัฒนธรรมไทย นี่คือโตมด และมดบ่ขอตำหนิในการเลี้ยงลูกผู้ใดทั้งสิ้น ผู้ใดสิเลี้ยงลูกแบบอินเทอร์เน็ต เลี้ยงลูกในกูเกิล ทุกอย่างต้องเพอร์เฟกต์ ทุกอย่างต้องสะอาด ทุกอย่างต้องกินเป็นเวลา นอนเป็นเวลา เมืองไทยค่ะ บางสถานการณ์ มันบ่สามารถเฮ็ดได้ มันบ่สามารถเฮ็ดได้ มันไม่เหมือนกับเมืองนอก ที่เขา เอ้ย ต้องกินเป็นเวลา 1 ทุ่มต้องเอาลูกเข้านอน ลูกต้องกินอันนั้น อันนี้จะได้รับโปรตีนเท่านั้น สารเท่านี้ เมืองนอกมันก็อีกแบบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าบางคนมาก็ลืมเลี้ยงลูกเป็นฝรั่งไปเลย ให้เป็นฝรั่งไปเลยจั่งซี้ มดก็บ่เคยสอนให้ลูกเป็นฝรั่ง มดสิสอนตลอดว่า แม่เธอเป็นคนไทย บางอย่างเธอก็ต้องทำที่แม่สอน กลับมาจากโรงเรียน เธอต้องซักผ้า เธอต้องช่วยเก็บกวาด ล้างถ้วยล้างจาน เอาลงเครื่อง ต้องเฮ็ดค่ะ บ่เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะฉันบ่สอนให้ลูกฉันเป็นคือฝรั่งเป๊ะ ฝรั่งจ๋า บ่เฮ็ดอิหยังเลย ห้องบ่เก็บ ผ้าบ่ซัก ถ้วยจานบ่ล้าง คันบ่เฮ็ดฉันด่าค่ะ เพราะฉันเป็นแม่คนไทย ฉันบอกแล้ว วัฒนธรรมของฉัน เธอก็ต้องซึมซาบเข้าไปด้วย บ่แม่นสิเอาแต่วัฒนธรรมฝรั่งเลยอย่างเดียว นี่คือการสอนลูกของมดเด้อ บ่เกี่ยวกับผู้อื่นนะคะ ผู้อื่นสิสอนลูกแบบเพอร์เฟกต์ สิสอนลูกกินนอนเป็นเวลา รับสารวิตามินอิหยังก็แล้วแต่ ข้อยเลี้ยงลูกตามมีตามเกิดค่ะ ข้อยบ่ได้เลี้ยงลูกให้เกิดมาเป็นเพอร์เฟกต์แล้วซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้เวลาเขาใหญ่ ข้อยอยากสอนให้ลูกข้อยซ่อยเหลือตัวเองได้ ตั้งแต่ 10 ขวบขึ้นไปจั่งซี้ ข้อยก็พยายามสอนให้ลูก ทอดไข่จั่งใดลูก ผัดข้าวจั่งใดลูก แม่บ่อยู่ต้องผัดข้าวกินเป็นนู่นนี่นั่นนะ เลี้ยงชีวิตเจ้าของได้นะ ซ่อยเหลือชีวิตเจ้าของได้นะ ในขณะที่บางกรณีฉุกเฉิน พ่อแม่ต้องออกไปข้างนอก ลูกหิวข้าว ลูกต้องเฮ็ดอันนี้เป็นอันนั้นเป็นนะ ข้อยสิสอนลูกจั่งซี้เด้อ นี่ละ ในกรณีนี้ที่เป็นดราม่าสาวพรอยู่ สาวมดก็บ่ขอติสาวพรเด้อค่ะ เพราะสาวพรอาจสิมีบางกรณีเหตุจำเป็นของนางที่จะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวนาง เพราะนางออกไปเฮ็ดหาเงินนอกบ้านบ่ได้คือแต่กี้แม่นบ่ล่ะ แล้วชีวิตนางก็อยู่กับโลกโซเชียล หากินบนโลกโซเชียล บนโลกออนไลน์ตลอด คันคนติดตามนางสิรู้ว่านางหากินทางนี้ เฮาก็บ่ว่านาง เพราะว่ามันคือรายได้ของนางที่นางต้องหา แล้วก็เฮาก็บ่รู้ดอกว่าเขาอาจบ่ได้มีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังคือผู้อื่น แม่นบ่ล่ะ นางอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน มีแบรนด์นู่นนี่นั่นขายแล้วรวย หรือมีคนรายล้อมเหมือนคนอื่น มีคนช่วยดูลูกดูเต้านู่นนี่นั่น นางอาจจะมีแค่ผัวแค่ลูกแค่พ่อแม่บ่กี่คน เฮาก็บ่รู้ชีวิตนางเป็นจั่งใด เพราะนางถ่ายทอดให้เห็นแต่การที่ว่านางใช้ชีวิตอยู่กับผัว ทะเลาะกับผัวบ้าง ดีกับผัวบ้าง รักกันบ้าง ตีกันบ้าง แค่นั้นเอง คนอื่นมดบ่เคยเห็นนะคะ พ่อแม่นางมดก็บ่เคยเห็นนะคะ แต่ถามว่านางมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ซุมื้อนี้ย้อนหยัง ย้อนโลกออนไลน์ โลกโซเชียล นางหากินบนทางนี้ มดก็รีสเปคในการเลี้ยงลูกของนางนะคะ แล้วแต่นางสิเลี้ยงลูกจั่งใด แค่นางคลอดลูกออกมา ไม่ทิ้งลูกนางไว้ข้างทาง นางมีข้าวมีน้ำมีนมให้ลูกกินอย่างดี มีแพมเพิร์สให้ลูกใส่ นางหาเงินตรงนี้ มดคิดว่านี่แหละเงินที่นางหาได้จากสติกเกอร์ นางก็จะเอาไปซื้อจุนเจือให้ลูกในทางนี้ ความจำเป็นของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ มดคิดว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ คุณหากินของคุณแบบนี้ เขาหากินของเขาแบบนี้ ถามว่านางก็สิมีวุฒิภาวะนั่นล่ะ ในการเลี้ยงลูกของนางคนละแบบ วุฒิภาวะของคนไม่เหมือนกัน เขาอาจจะมีสมองหน่อยกว่าเฮา คิดน้อยกว่าเฮา ก็บ่ว่ากัน แต่ดีอย่างหนึ่งคือนางพรไม่ทิ้งลูกไข่ทิ้งไว้แล้วขว้างให้คนอื่นเข้าไปเลี้ยงนะคะ คลิปนี้ก็ฝากถึงนะคะ เฮาต้องเคารพในสิทธิ์ของบุคคลอื่น การเลี้ยงลูก สิให้เหมือนกัน สิให้คิดเหมือนกัน 100% บ่ได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ฟังคลิปจนจบนะคะ สู้ๆ เป็นกำลังใจเด้อค่ะ สาวพรจ๋า